ฝาอิสลามเหรอวะ
โอ้ยขนาดนี้ยังไม่กินอีกเหรอเนี่ย โอ้นี่มาตกปลากันแถววัดโน่เนี่ย
เฮ้ยนี่โชว์นะ
ปลาทั่วเขาดู
รอเหยื่อร้อยตัวมั้ง
ดู บนก็เอาลุ่มก็เอายังไม่ได้สักตัวด้วยฮะ เอาละเฮ้ย
วันขึ้นกัน
เฮ้าขนาดนี้ยังโดนเตื้อ เอาแล้วตึงแล้วตึงแล้ว โอ้ได้ก็สร้างภาพเห็นน้อยเดียว ดู ดูกะพอน้ำเดือดกะดู
ยังน้อยอยู่นะเรื่องมันจะงี้นะ
พ่อกะป่าลุ่มๆเนี่ยดู เนี่ยนั่งโต๊ะกันสามคนดู ดู พอยังจอมอยู่หน้าวัดเว้ย เฮ้ย เอาแหละเอาแหละ ดู ลุงลอยเถอะพอเหยเกี่ยวกุ้งอยู่นั่นน่ะ
ปูโต๊ะเลย
ทุ่นไอ้เนี้ย ลอยให้มันติดหางทุ่นเลยอ่ะมันแบบ ไม่ให้ คืบเดียวอ่ะ
ให้ตกดินเลยใช่ไหม
อืม เออพอจะนะพาจะโดนก่อนเนาะณขณะนี้เราอยู่ในบึงเอเวอร์เกตนะครับ <laughs> ป่าเพียบเอาแล้วโดนแล้วเอาแล้วโดนแล้วไปแล้ว เอาเอาไปยาวแล้วเบ้ยเงาแล้วเบ้ยเอา เข้าตัวใหญ่ห้องนี่ เอาเด้อเอาเด้อ เอาเด้อเอาเด้อ เอาเคยเมืองฝางเอาเคยเมืองฝางเอา เอา เอาเป็นไงเป็นไง
เสียใจที่หมูมัก
นั่นนั่นนั่นเสียงเสียงอ่อนหรือว่าปลาตัวเล็กวะ นี่ เอาละเว้ยเอาละเว้ย โดนแล้วอ่ะโดนแล้ว <laughs> เอ๊พอสีตัวเป็นไงเฮ้อ โอ้ยหวาย หวายโพ โอ้เทโพ โอ้โห เอาบ้างลูกเอาเขาบ้างลูกเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย <laughs>
หายหายเลย
กดกดดันกูชิบหายเลยกูยังไม่ได้สักที <laughs> เฮ้ยเฮ้ยวานอีกสักรอบมาดูที่ <laughs>
ไม่รอป่าเข้าเลยละ
เอ้ยเนาะ นั่นแหละเอาละลุงลงแล้วเหรอเอานั่นเนอะแม่ละฮัน
ไปเลยกัน
ดู หันก็หันก็ดู บรรยากาศบ่อปลา แห่งหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่บอกว่าที่ไหนแห่งหนึ่ง ดู
เดี๋ยวหย่อนเขียวไว้ใน ของ หยิบเลยอะ
โอ้โหตอนที่มันเมื่อกี้ตอนโยนอาหารลงไปเนาะมาไปอย่างกับงานวัดนะเนาะ โอ้
โอ้ไอ้เนี่ยนะ
เราจะเทอีกรอบนึงแล้วเนอะ ให้เทอีกรอบเนอะ ลุงถ้าเทอีกรอบนะถ้ารอบนี้ไม่โดนนี่ไม่รู้จะว่าไงเด้อ มาอีกแล้วหนึ่งขัน พัว เฮ้ยรอบนี้ไม่มีคลื่นเว้ย พอคลื่นน้ำแล้วนะ โอ้มันเหมือนรู้เวลาเนาะ
ครับ ก็แบบแก้วนี่ของ
<laughs> บรรยากาศสุดยอด ยามเย็นนะครับ ที่สุโขทัยนะครับ
มันถ้าจะลอยถึงน้ำแล้วมั้งอะเหยื่อ เหยื่อก็เหยื่อเขา คนอะไรเนี่ย เหยื่อ ฮะ น้องแหละ
ครับ
เหยื่อเหยื่อเปิ้ลอยู่ที่
ฮะ ได้ได้อยู่ครับผม
เหยื่อก็เหยื่อเขา ปลาก็ปลาเขา ยังไม่แดกกูอีกไอ้เหี้ยกูจะสีแล้ว ทำบาปขึ้นกุ้ง ใช่
ลุงใช้อาหารเขาหรือเปล่า
ใช้อาหารผมเนี่ย
โอ้
ทำเหมือนเขาทุกอย่าง
โอ้เบ็ดธรรมะ
ไปทำไมมึงเนี่ยฮะสปาร์ตัน
<laughs> สปาร์ตันเบ็ดธรรมะ
แต่ต้องเอาเบิร์กเล่มาลง
ไม่เกี่ยวอะ มันอยู่ที่ปลายสาย
เดี๋ยวจะเบิร์กผมให้เบิร์กเล่ หนีนู่นเลย มันอะไรแล้วถือหวดไปตรงนั้นอ่ะ นะ
สรุปแล้วลุงน่าจะบ่ได้